ข่าวด่วนประธานสโมสรอานาเซอร์ลาออกเพราะว่าผิดหวังในส่วนของดิวโรนัลโดที่ทำทีมห่วยแตกแทบหมดลุ้นแชมป์ เอาล่ะข่าวนี้ต้องบอกว่าค่อนข้างจะโด่งดังมากไม่มีเว็บไซต์ฟุตบอลเว็บไซต์ไหนไม่พูดถึงข่าวนี้เพราะฉะนั้นถ้าลุงไม่พูดถึงเรื่องนี้คงจะไม่ได้เด็ดขาด ก่อนหน้านี้ก่อนนะจ๊ะย้อนกลับไปมูซัลลีอันมูอันมานะจ๊ะคนนี้เขาเป็นประธานสโมสรอันนาเซอร์ เพิ่งยื่นใบลาออกจากตำแหน่งเพื่อแสดงความรับผิดชอบกับผลงานอันย่ำแย่ของทีมรวมไปถึงการใช้เงินมหาศาล ในการคว้าคริสเตียโนโรนัลโดที่ใครๆก็รู้ว่าเขาอยู่ลีกซาอุแต่ว่าหลายๆคนอาจจะไม่เคยได้ยินชื่อในส่วนของสโมสรอันนาเซอร์เท่าไหร่นะเดี๋ยวเรามาเล่ากัน ซึ่งเขาเป็นกองหน้าทีมชาติโปรตุเกสนะคริสเตียโนโรนัลโดก็เรียกว่ามาร่วมทัพตอนนั้นก็คือฮามากข่าวฮาเพราะว่าค่าตัวเขาค่อนข้างจะ ไม่ถูกเลย จริงๆค่อนข้างจะแพงซะด้วยเอาซะด้วยนะ ก่อนหน้านี้นะจ๊ะอันนาเซอร์สร้างความฮือฮาด้วยการคว้าตัวโรนัลโดมาร่วมทีมโอ้เข้ามาอยู่ในทัพหลังจากนักเตะแยกทางกัน แมนเชสเตอร์ก็คือแบบโอ้โหหลายๆตัวนักเตะที่อยู่ในลีกนี้ไปอยู่แมนเชสเตอร์ทั้งหมดเลยเยอะแยะเลยอย่างไรก็ตามนะจ๊ะการย้ายเข้ามาของโรนัลโดทำให้ทีมมีผลงานแย่ลงเรื่อยๆตกรอบฟุตบอลถ้วย2รายการ และผลงานในลีกก็ไม่ได้ดีอย่างที่หวังเวลานี้อันนาเซอร์มีโอกาสที่จะไม่ได้แชมป์ ซาอุโปลีกจากเดิมที่เคยรั้งตำแหน่งจ่าฝูงในช่วงก่อนหน้านี้ที่หัวหอกชาวโปรตุเกสจะเข้ามาและล่าสุดเพิ่งตกรอบ รองชนะเลิศฟุตบอลถ้วยคิงคัพของเขา ภายหลังแพ้ให้กับอันเวนด้าทีมที่ลุ้นหนีตกชั้น0-1พูดง่ายคือแพ้ทีม ล่างตัวเองง่ายๆเลยเจ็บนะ ครั้งนี้มีสื่อเขาบอกว่าอ้างบทสัมภาษณ์ของอันมูมาด้วยอันมูอันมาขออภัยจ้ะเขาบอกว่าทั้งชีวิตเขาถูกหลอกอยู่2ครั้งในชีวิต ครั้งแรกคือเขาสั่งเคบับ3ชิ้นแต่เขาได้แค่2ชิ้น และครั้งที่2ก็คือการเซ็นสัญญากับคริสเตียโนโรนัลโดโอ้โห พูดขนาดนี้สุดยอดเลย เอาสิเอาสิมึงพูดขนาดนี้เอาสิเอาสิเอาสิปัจจุบันอานาเซอร์นะจ๊ะรั้งอันดับ2ของตารางในซาอุดิโปรลีกมี53คะแนนจากการลงสนาม24นัดตามหลังจากฝูง อัลอันติฮัตถึง6คะแนนโดยเหลือการแข่งอีก6นัดเท่านั้น ซึ่งหากย้อนกลับไปก่อนที่คริสเตียโนโรนัลโดจะมาร่วมทีมพวกเขารั้งจ่าฝูงของตารางเมื่อผ่านไป11เกมแรก ขณะเดียวกันมีรายงานว่าบอร์ดบริหารชุดปัจจุบันทั้งหมดที่กำลังจะโดนยุบก่อนจะมีการโอนหน้าที่บริหารให้แก่เลขาธิการสโมสรดูแลกิจการในช่วงต่อไปในระยะเวลาที่เหลือ ก็จะกำหนดวันประชุมสัมมนาใหญ่ของสโมสรเพื่อรับสมัครชิงตำแหน่งประธานสโมสรอันนาเซอร์ให้ทันก่อนสิ้นฤดูกาลนี้ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูนิดนึงนะเอ๊ะ มันสถานการณ์มันย่ำแย่ขนาดนั้นเชียวเหรออ๋อกูเข้าใจแล้วก็คือมึงไปแพ้ทีมที่แบบ ไม่โอเคมาคัพก็ไม่ได้ว่างั้นเถอะถ้วยอะไรก็ไม่ได้เลยก็เลยโอ้อยู่ไม่ได้แล้วโอเคเข้าใจแล้วเรามาดูกันดีกว่าในส่วนของลีกซาอุโปลีกนิดนึงนะอันดับที่1ก็เขาบอกละ อัน อิตันฮาตัวนั้นนะแล้วก็อันนาเซอร์อันดับ2ของตารางมี53คะแนนจริงๆแต่เหลือการแข่งอีก6นัด6 2 3 6 38เฮ้ยก็มีโอกาสชนะอยู่นะ อีก6นัดใช่ป่ะก็18คะแนนไงถ้าได้เต็มๆก็จบป่ะอันนี้ฉันพูดอะไรผิดป่ะ ใช่ไหม เราได้เต็มๆก็จบแล้วป่ะแค่นี้เองคิดมากทำไมแล้วเนี่ยถ้าเราได้เต็มๆเราก็อยู่อันดับหนึ่งได้เพราะว่าห่างจากอันดับที่1อยู่ที่6คะแนน เอาดูซิก่อนหน้านี้ไปแพ้ใครมาหรือเปล่าอันนาเซอร์ไหนขอดูหน่อยสิ การแข่งขันอันนาเซอร์โอเค อันนาเซอร์นะจ๊ะก่อนหน้านี้ในส่วนของศึก King Cup of Champion รอบรองชนะเลิศแพ้อันวิลด้าเมกะมา1-0เป็นกูก็โกรธรู้ป่ะทำไม คือเขาโดนใบแดงหรือแต่เขายังชนะเลย โอเคกูเข้าใจแล้วทำไมถึงโกรธได้ขนาดนี้ไม่แปลกใจเลยแต่คำว่าไม่แปลกใจเลยเข้าใจแล้วทำไมถึงโกรธนะจ๊ะแล้วก่อนหน้านี้ก็ไปแพ้อีกทีมหนึ่งมา ฮาว ฮีลาส2-0เสมออันไฟฮา0-0โอ้โหโดยทรงแล้วถือว่าเรียกว่าทรงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ต้องยอมรับนะว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะก็ไม่แปลกใจนะในส่วนของ ตัวละครตัวนี้ก็เลยดูเจ็บ นี่คือแต่ที่เจ็บหนักๆคือ ไปเจอกับในส่วนของ King Cup แล้วแพ้มา แพ้ได้ยังไงอ่ะ แพ้ตอนนาทีที่23ด้วยโดนเตะเข้าบอลเตะเข้าไปนาทีที่23โดนใบแดงตอนทีที่53ที่พูดเนี่ยคือทีมชิงทั้งนั้นเลยนะไม่ถึงว่าทีมอีกฝ่ายนึงนะ อันนาเซอร์กลับไม่สามารถทำอะไรได้เลยยิงมากกว่าเขานะยิง24ประตูนะ ไม่ได้เลยว่ะเฮ้ยไม่ได้จริงๆว่ะเฮ้ยกูยอมเลยเนี่ยเฮ้ยถือว่าไม่ธรรมดาจริงนะ ไม่ธรรมดาจริงนะโอเคพอจะเข้าใจแล้วว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น โรนัลโดโอ้โหมึงเอาโรนัลโดมาเดินหนึ่งเลยเอาเรียกว่าเอาโรนัลโดมาเป็นกองหน้าคนเดียวเลยมึงโอ้โหหนักเลยหนักเลย เอาเถอะฉันมองทรงแล้วก็อะไรหลายอย่างแหละโรนัลโดจะไม่เก่งจริงๆเหรอบางทีเราก็คิดหนักนะเอ้จริงหรือเปล่าจริงหรือวะอะไรอย่างเงี้ยก็ว่าไปเพราะยิงเยอะมากนะยิงมากกว่าฝ่ายตรงข้ามโอ้ยเกือบ5เท่าเนี่ย เยอะมากอ่ะก็ว่ากันไปเดี๋ยวโดยรวมแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งว่ายังไงนะในส่วนของ คนนี้คริสเตียโนโรนัลโดวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามเจอกันใหม่สวัสดีจ้า